ผมนายโคสิทธิ์ ขวัญสอนผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่พูดถึงเรื่องความพร้อมของสนามกีฬาอ่าวนางสนามกีฬาจังหวัดกระบี่นะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมบ่อยๆนะครับในเรื่องของ ชุมชนชมรมต่างๆที่เข้ามาใช้สนามกีฬาฟุตบอลแห่งนี้ จัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอล7คนบ้าง จัดการแข่งขัน11คนบ้างนะครับซึ่งแล้วก็อย่างสนามกีฬาของเราตอนนี้ก็ได้มีการบำรุงรักษาเพื่อจะ ใช้ในการจัดการแข่งขันของในระดับจังหวัดนะครับก็มีความพร้อมอยู่ตลอดนะ จังหวัดกระบี่นะครับเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมนะครับในเรื่องของธรรมชาติภูเขาแม่น้ำทะเลนะครับก็เป็นจังหวัดเมือง sport city ด้วยที่ได้รับการประกาศจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็อยากเชิญชวนนะครับว่านักกีฬาที่ได้เข้ามาสัมผัสในเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตบอล7คนที่จะมีจัดการแข่งขันในระหว่างปลายเดือนเมษายน 2566 นี้ก็ อยากให้มาเที่ยวในจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งเราก็มีท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดที่จะรองรับ ในการนักกีฬาเข้ามา ในครั้งนี้แล้วครับมีสถานที่ โรงแรมที่พักมีความพร้อม ธรรมชาติที่จะ ดึงดูดให้นักกีฬามาท่องเที่ยวในครั้งนี้ครับ อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็คืออย่างเกาะพีพีนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ ชาวต่างชาติ ที่จะลงมาจากเครื่องก็ มุ่งไปสู่เกาะพีพีแล้วก็อีกเกาะก็คือเกาะลันตานะครับซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดก็พยายามที่จะกระตุ้นในการให้เกิดการท่องเที่ยวมีการเส้นทางคมนาคมที่ได้ทางภาครัฐได้มาทุนในเกาะลันตาเพื่อจะมีสะพานในการให้รองรับนักท่องเที่ยวเข้าไป ท่องเที่ยวได้ชม ภาพบรรยากาศดีๆของเกาะลันตานะครับ